โอ้นี่มือนี้จะมีช่วงนี้จะมีฤดูอ้อยนะ อ้อยดำ มัดเท่าไหร่อ้อยนี่ ฮะ มัดเท่าไหร่ โอ้มัดหนึ่งสี่สิบบาท สิบสิบพันที่เป็นเงินบาทสี่สิบบาท
บักลุงบักลุงว่าจะบักลุง
โอ้เท่าไหร่นี่ เละเลย งามงาม อาหาร นี่จะเป็นผักผักกูดที่อริสากับมาสาไปเก็บอยู่ป่า
เออนอแม่
เป็นบ่ผักก็ไม่ได้ผักงามๆประกาศให้
มาห้าพัน
เดี๋ยวเลาะเบิ่งก่อน
เอ้ยโลนึง
หอยหยังหอยหยังนี่นะ
ยังบ่ฮอด
หอยนี่เนี่ย
ฮะ
ยังบ่ฮอดนี่
ฮะ
ตัวผู้หอยอาชิอาหมอก
หอยอยู่ห้วยบ่ ห้วย
พอแล้ว
หอยหินบ่หอยหยังขมบ่อะ
หัวเล็กจัง
หอยเล็กจาน มีแต่เขตนี้แม่นบ่
เอาแม่ล่ะ
เขตอื่นแล้วบ่มีบ่ เราบ่เคยเห็นหอยเล็กจาน
เพียง
บ่ได้บ่
โลเท่าใด
อ๋อเท่านี้นี่ก็เพียง
โลเท่าใดอ้าย
โลแปดพัน
เออ
เอาจะไว้
บ่เคยกินจำนะเราก็บ่เคยเห็นแซ่บบ่
แซ่บ อร่อยป่ะ
อ๋อแซ่บเนาะนี่เนาะ
แซ่บ
บ่เคย เดี๋ยวเรารอมันก่อนเดี๋ยวจะซื้อเอา
แท็กซี่
อันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่ โอ้ห้าพัน เบิ่งหอยไหม เบิ่งหรือหอยจานเขาบ่เคยกิน เพราะว่าแซ่บเบิ่ง คันว่านั้นก็เอาไปกินเลย เออดูแหลมๆไปเบิ่งเลย
จองเดี๋ยวจองนะจะกินน้ำมันนะ
เออเอานี่นะ
มัดเท่าไหร่อันนี้
นี่มาละพัน
เอาถุงไปลงแล้ว
อันนี้ได้ล่ะ
มาสองพันอืม
มันคือกันวะ
มาแน่ใช่ก็ผ่านได้
อันนี้ก็คือข้าวหาง ถุงเท่าไหร่ข้าวหาง
เลยนะ เอาพันเอาให้
ใส่ถุงเขาห้างก็คืออะไรก็คือแล้วเพื่อเอาบรูด
เท่าเท่าไหร่
สองสี่ห้า
อืมก็มีเจ้าหนึ่งมีเจ้าหนึ่งแล้วว่าหลายเจ้าแล้วว่ามีเจ้าเดียวเจ้าเดียวนะ
สองสี่ห้าพัน หลายหลายเจ้านะ
เจ้าเดียวก็บวชได้
เขากำเท่าไหร่
อันนั้นของแม่อันนั้นของเขา
ฮะ ของไม่สิฮะ
โอ
อันนั้นของแม่อันนั้นของเขา
้ เฮ็ดอะไรกินวะ
เอาเมื่อปนไปเขาเลยเมื่อเห็ดอันนั้นนี่
ข้าวต้ม มันก็
มันด้นแล้วว่าเขาเนี่ยนะ
ข้าวไหม้ติ
เขาไม่แล้วว่ามี
ข้าวไหม้ปีนี้เลย
สีสีเอาวะเนี่ย
มีนี่แล้วว่า
บ่ได้สี่สี่วะต่ำ
เออ
สี่แล้วว่าสี่สีใหญ่น่ะ
วะ อ้าวสี่
เอาสีทง มันก็ฮ้อนโลกข้างในตีนี่
กลัวเทเอาไปมันเพื่อแม่บอกผู้นั้น
บ่บ่คันฮ้อนแล้วก็ฮ้อน
เออ
สีทง
ข้าวงามพี่น้อง
เอา
สีทง
เบิ่งนี่
สี่นะ
เออ
อันนี้คือข้าวของคนมงก็จะเห็ดข้าวนี่ถุงหนึ่งห้าสิบบาท
สอง
กลับมาก็ทำซื้อซื้อมาให้อัน สาวให้ข้าวต้มเนาะ อันนี้ขายเป็นโลว่ะ
แม่ไหนใส่เป็นโล
โลเท่าไหร่นี่
โลสิบพัน
เครื่องจุ่มเนาะ
เออเครื่องจุ่ม
อืมต่างเห็นไหมรวมกัน มีทั้งหอมทั้งหมู
เด้
เท่าไหร่ อ่ะคือแพงแท้ กูซื้อเต็มมาห้าพันก็แพงแท้ อ่ะ อันนี้เป็นอย่างนั้นในฮะ ปูอ่ะอ๋อ
งามที่มันแล้ว
อันนี้จานเท่าไหร่นี่
ตัวซอพัน ตัวจะเอามาบ้านเอาตัวเอาเอาไปนี่กับเอา
โตยังหอกมาโตยัง
เออตึกก็ห่อน่ะ
โตเท่าไหร่
ตัวสับเป็ดในห่อ นี่ยังไม่กลัวนั้นกลัวเลย
อ๋อ
ไอ้
โตแห้งบ่มีโตแห้ง
ตัวแห้งบ่มีนะมันบ่มีเหาะเลยเลยมันนี่เลย นี่ นี่นี่ก็เอา แต่ว่าอันนี้แหละ อาตัวนี้ก็ได้อาตัวนั้นก็ได้ กัน
นกแอ่นเลยค่ะนั่นน่ะ
นกเอ็นที่พันสี่ตัวนกเอ็นลาวนี่ พอเวียนหลังห้าตัว เอาหน่อย
กายได้นึงก็บ่ได้วะกายเต้นก็บ่ได้วะ
<laughs> เอาไล่กันเถอะ สาพันอีกเก้าตัวไป
เดี๋ยวเอาไข่ก่อน
แม่ให้
มีคนเอา
เอาบอกยันไปกินบอก
ไม่เดี๋ยว
เป็นอะไรคะ
อันนี้มันโต
เขาแห้ง
อ๋อ
สี่โตเนี่ยสี่สิบพันเด้อเอาบอก แต่อันนี้สองพัน
ต่อนี่ขายโลเท่าไหร่นี่ ลดเท่าเลย
ยอมเลย
ฮะ
ตัวนี้นะแสน สามเที่ยง แสนสาม
ได้เห็ดเป็น ได้เห็ดเป็น
ตัวตัวแค่
ตัวเข
เนี่ย
ตัวเขตเมื่อวานตอนค่ำ ถามว่าส่ง
ไม่นะ ดูอันนั้น
แม่น้องจะเอาหลายหรือ
ก็เลยมาอันเดียว เอาเลยค่อยบอก
ได้ได้งาม
อันนี้เลย ความแล้วแข็งแข็ง แล้วไม่ได้กินนี่แข็งจะดูค่ะ
มัดเท่าไหร่อันนี้
นั่นเลยสาวพัน
ซื้อมาสามสิบ
เดี๋ยวตอนนี้นี่ละเอามันบูดละบ่บ่บ่อู้หอมผ้าประกันให้ตัวหอมหอมหอมแม่ขอยาวหอมแล้วเอา
อืม
เอากินไว้ตอนอยู่ที่ต้น เอาดิ
เขาเอิ้นไอ้หยังนี่ป้าเอิ้น ข้าวปาดเสียงขวางข้าวปาด
โอเค
ปี
หน่วยละห้าพัน
ปัจจุบันเราเย็นที่เย็นไว้ผมไปเวียง สี่สิบเอ็ดองศา สูงก่อน มาไปนั่งอยู่เลยกันนั่งพัดลม
อยู่เวียงเหรอ
มาจ้ออยู่เนาะ จ้อทางนี้จ้อทางนี้ทางข้างทั้งสองทางหน้าทางนี้แล้วยังพอไหว
แห้งเปิดแห้งฮอน
อืม
คือมองหลังเขาอยู่มันฮ้อนนี่แหละอยู่ฮ้อนฮ้อนน่ะ
บางหลังเลยสองสามหลังก็คือก่อน
สามหลังน่ะมันฮ้อน
หน่อไม้งามงาม
น้องกล้อง
ตัวนี้ยังบ่ได้ปอก
เดี๋ยวจะเยอะมากค่ะ
อันนี้น้อยอย่างอันนี้ อืม น้ำกระเจ้า อืม อืมเออ อืมน้ำอันนี้คือน้ำใสฟรีน้ำมันแต่ภู หมู่บ้านมง เย็นดี เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง น้ำประปารวมบ้าน
ไหลนั่ง
บ่ได้เสียเงินเลยเนาะ
บ่ได้
รวมบ้านบ่มันเสียรวมบ้านเลยแม่นบ่
รวมบ้าน
อืมน้ำบักหลายๆนะ ไหลตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงน้ำมันตะภู